ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ 25 กันยายน 2568 สถานการณ์โดยรวม ฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวันที่ 24 กันยายน 68 ฝ่ายทหารกัมพูชา ได้เพิ่มเติมอาวุธยิงสนับสนุนวิถีตรง เข้ามาในพื้นที่แนวชายแดน โดยนำรถถังหนึ่งคัน เข้าที่ตั้งยิง บริเวณพื้นที่ตรงข้ามช่องตาเท่า ทางขึ้นเขาพระวิหาร ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษห่างจากแนวเส้นปฏิบัติการฝั่งไทย ประมาณ 300 เมตร คาดว่าเป็นการเตรียมการปฏิบัติการทางทหารต่อฝ่ายไทย ต่อมาในประมาณเวลา 20.50 นาฬิกา ฝ่ายทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณพื้นที่ช่องกลาง ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ทางทิศตะวันออก ระยะประมาณ 150 เมตร ติดกับแนวลวดหนามของฝ่ายเรา และยังตรวจพบแสงไฟประมาณ 5 ดวง ในระยะ 100 เมตร บริเวณแนวรั้วลวดหนาม พร้อมทั้งได้ยินเสียงปืนเล็กยิงเข้ามาบริเวณพื้นที่วางกำลังของฝ่ายเราจำนวน 3 นัด คาดว่าฝ่ายทหารกัมพูชา พยายามเข้ามาเกาะแนวลวดหนามของฝ่ายเรา ต้องการตรวจสอบแนวการวางกำลัง และยั่วยุฝ่ายทหารไทย และในเวลา 02นาฬิกา50 นาที ฝ่ายทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณพื้นที่จุดตรวจ 3 แยก ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้ง จากทางทิศใต้ ระยะประมาณ 150 เมตร ติดกับแนวรั้วลวดหนามของฝ่ายเรา คาดว่าเป็นการใช้ระเบิดขว้างเข้ามาแนววางกำลังของฝ่ายเรา เพื่อตรวจสอบแนวการวางกำลัง และยั่วยุฝ่ายทหารไทย ทั้งนี้ฝ่ายทหารไทยไม่มีการตอบโต้และสูญเสียแต่อย่างใด โดยยังคงยึดมั่นในหลักการอดกลั้น และปฏิบัติด้วยความรอบคอบ เพื่อป้องกันมิให้สถานการณ์บานปลายไปสู่ความรุนแรง การกระทำดังกล่าวของฝ่ายทหารกัมพูชา เป็นการใช้อาวุธเพื่อการยั่วยุ และเพิ่มเติมกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ ซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ตามที่ได้ร่วมกันลงนาม ในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ General Border Committee หรือ GBC และการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค หรือ Regional Border Committee หรือ RBC อีกทั้งยังเป็นการพยายามสร้างสถานการณ์ ในการให้ฝ่ายไทย ตอบโต้ด้วยอาวุธเพื่อนำไปสู่การอพยพประชาชนกัมพูชา ออกนอกพื้นที่บริเวณแนวชายแดน สร้างความชอบธรรมในการปฏิบัติการทางทหารต่อฝ่ายไทย โดยมีการดำเนินการอย่างเป็นระบบและขั้นตอนเพื่อสร้างภาพในเวทีนานาชาติ ว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายริเริ่มการปฏิบัติการทางทหาร และฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้ถูกกระทำสถานการณ์ในปัจจุบันเป็นสัญญาณบ่งชี้อย่างชัดเจนว่า ฝ่ายกัมพูชายังคงแสดงท่าทีไม่จริงใจต่อกระบวนการสันติภาพ และมีแนวโน้มที่จะผลักดันสถานการณ์ไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงยิ่งขึ้น ฝ่ายไทยยังคงยึดมั่นในแนวทางสันติ แต่ก็พร้อมปฏิบัติการเพื่อป้องกันอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนไทยอย่างเต็มขีดความสามารถ
The Second Army Area Operations Center reports the following situation along the Thai-Cambodian border as of 25 September 2025, 1400 hours. Overall situation. The Cambodian side continues to violate the ceasefire agreement. On 24 September 2025, Cambodian troops reinforced their forward positions along the border by deploying direct fire support weapons, including one tank which was moved into a firing position opposite Shong Ta Tao near the Phra Viharn Hill in Sao Thongchai Subdistrict, Kantharalak District, Sisaket Province, approximately 300 meters from the Thai operations line. This move is believed to be preparation for possible military action against Thailand. Later, at about 2050 hours, Thai troops stationed in the Chong Krang area, Damiang Subdistrict, Phanom Dong Rak District, Surin Province, heard a single gunshot from the east, roughly 150 meters away, near the Thai barbed wire fence. They also observed about five lights within 100 meters of the fence, followed by three rounds of small arms fire directed toward Thai positions. It is assessed that Cambodian soldiers attempted to approach the fence to probe Thai troop deployments and provoke a response. At approximately 2:50 hours, Thai soldiers manning the Samyak checkpoint, also in Tamiang subdistrict, heard an explosion about 150 meters to the south, adjacent to the Thai barbed wire fence. The blast is believed to have been caused by a hand grenade thrown toward Thai positions as another act of provocation and to test Thai defensive arrangements. Thai forces exercised restraint, refrained from retaliation, and suffered no casualties in line with their commitment to de-escalation and preventing any outbreak of violence.